รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด
สวัสดีครับผมเอภัทรบุตรเขียนนุกูลนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับรายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงแค่คุณเขียนและส่งมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่แถวๆถนนราชดำเนินนะครับเพื่อมาพบกับคุณยายอายุ เก้าสิบสาม ปีนะครับที่ยังสู้ชีวิตอยู่ครับซึ่งคุณยายคนนี้นะครับเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะครับตั้งแต่สามีของเธอเนี่ยทิ้งไปไปอยู่ต่างประเทศนะครับแล้วคุณยายท่านนี้ครับเป็นอดีตคุณครูโรงเรียนปฐมวัยครับพอโรงเรียนปิดตัวลงนะครับคุณยายนะครับก็ไม่มีอาชีพก็เลยต้องมารับขนมนะครับมาขายตามสถานที่ต่างๆนอกจากที่จะนำรายได้มาดูแลตัวเองคุณยายยังต้องดูแลลูกสาวหนึ่งคนนะครับที่อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีที่ได้รับอุบัติเหตุนะครับจึงไม่สามารถที่จะทำงานหนักได้วันนี้นะครับมาติดตามเรื่องราวของคุณไพฑูรย์พรสวัสดิ์หรือคุณยายอ๋อยวัย เก้าสิบสาม ปีท่านนี้ได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับทีมงานพยายามจะติดต่อหาลูกนะครับของคุณยายอ๋อยแต่ว่าปัญหาเกิดขึ้นคือตอนนี้ติดต่อไม่ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมอ่ะก็พยายามจะเดินตามหาคุณยายนะครับซึ่งคุณยายบอกว่าคุณยายอ่ะจะขายขนมอยู่แถวๆโรงแรมรอยัลนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่าคุณยายเขาจะอยู่ตรงไหนเพราะตอนนี้ติดต่อหาใครไม่ได้เลยเดี๋ยวตามไปดูกันครับ คุณผู้ชมครับ มีคุณยายท่านหนึ่งเดินมาแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าใช่คุณยายอ๋อยหรือเปล่าสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ อันนี้คุณยายชื่ออะไรครับ
ยายไพฑูรย์
ใช่คุณยายอ๋อยไหม
ใช่
คุณยายอ๋อยเหรอ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเอเอนะครับมาจากรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับคุณยายครับผมพยายามติดต่อหาคุณยายเนี่ยโทรหาลูกสาวคุณยายอ่ะไม่มีใครรับสายเลยลูกสาวได้บอกคุณยายไหมว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาหา
เขา ไม่บอกค่ะไม่รู้ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลยโอ้โหคุณผู้ชมโชคดีมากนะคือคุณยายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้ผมจะมาหาแล้วก็ผมมาเดินเจอคุณยายพอดีถ้างั้นเดี๋ยวเราหาที่นั่งคุยกันดีไหมครับ
จ้า ตรงนี้ได้ไหม
ตรงนี้เหรอครับได้เลยครับโอเคได้เลยครับ
จ้ะ
คุณยายครับผมสวัสดีอีกรอบครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าเกิดเมื่อกี้เราไม่เดินมาเจอกันนี่ยากเลยเพราะว่าคุณยายก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับ
เจอกันเอง ไม่มี
วันนี้โชคดีที่เราเดินมาเจอกันพอดีคุณยายคุณยายอายุเก้าสิบสามใช่ไหมปีนี้
โชคดี ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี้ยคุณยายอ่ะเป็นคุณครู
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็สอนอยู่ที่โรงเรียนประถม
ประถมศึกษา แล้วก็ โรงเรียนล้ม เพราะว่าเอ่อไม่ได้รับรองวิทยาฐานะ ไปทำหลายที่ แล้วก็ไปทำดอกไม้หลังหีบศพวัดท่าทอง เพราะว่ายายเรียนวิชาดอกไม้สด
อืม
จากการช่างสตรีโชติเวช แล้วไปทำดอกไม้หลังหีบศพมันก็ไม่พอเลี้ยงลูก
อืม
ถึงออกมาสมัยก่อนไม่มีรถเข็นหาของขาย แล้วก็ไม่สบาย ก็ต้องหิ้วของขาย
ผมเกิดมาก็เจอเขาเห็นเขาเป็นครูสอนอยู่ในในโรงเรียนประถมศึกษาตอนนั้นโรงเรียนก็ปิดตัวลงก็จะมาหาขายส้มตำตั้งหลายปีเหมือนกันนะแล้วแกก็เลิกไปแล้วแกก็มาเห็นรถขายพวกทุเรียนพวกผลไม้แล้วแกก็เลิกไปแล้วแกก็มาขายขนมแบบนี้
แล้วคุณยายก็ทำมาหลายอย่างเลยจนสุดท้ายเนี่ยตอนนี้คุณยายมารับขนมรับมาแล้วก็เอามาขายคุณยายไปเอาของมาจากที่ไหนครับ
ค่ะ ศาลาน้ำร้อน
ศาลาน้ำร้อนเขาก็จะส่งขายส่งขนมพวกนี้เหรอครับ
แล้วยายก็ไปเลือก ไปเลือกเขาเขาสงสารเขาขายคนอื่นอะไรยี่สิบห้าแต่เขา
อ๋อ อืม
ให้ยายอะไรยี่สิบบาท
เอ้า
เพราะว่าเขาช่วยค่ารถ
แต่ว่าคุณยายรับมายี่สิบแล้วคุณยายก็ขายยี่สิบบาท
บางอย่างสิบกว่าบาทก็มีสิบบาทก็มี
อ๋อก็ถั่วถั่วกันไปถูกต้องไหมครับมีทั้งรับมาถูกรับมาแพงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบนี้
แล้วทีนี้ก็ถัวกันมันมีของอย่างเดียวไม่น่ากิน
ครับ
เพราะว่าอย่างนี้อย่างเดียวมันก็ไม่น่ากิน เราก็รับหลายๆอย่างมาเนี่ยอย่างเนี้ย
ครับ
ไม่มีกำไรเลย เนี่ยรับมายี่สิบก็ขายยี่สิบ
ครับ อ๋อข้าวเหนียวหมูฝอยใช่ไหมครับข้าวเหนียวหมูฝอยไก่ฝอย
เออ นะแล้วก็ เอ่อแล้วก็ข้าวเหนียว น้ำกะทิทุเรียน รับมาสี่สิบรับมาสี่สิบยายก็ต้องขายสี่สิบเพราะมันถั่วไอ้พวกนี้เขาซื้ออันนี้บางทีก็มองเห็นเขาก็อยากกินเขาก็ซื้ออันนี้ด้วย
ครับ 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 ครับอ๋อก็เลยต้องถั่วถั่วกันไปเพื่อให้ขายอย่างอื่นได้ด้วย
อ่ะ เออถ้าขายก็อย่างข้าวเหนียวมะม่วงเหมือนกันรับมาสามสิบ ยายเขาขายสามสิบเขาขายสี่สิบขายไม่ได้มันแพงเขาก็ซื้ออย่างอื่นเราก็บอกว่าคุณขาอันนี้ยายไม่มีกำไรนะ
ครับ
ช่วยซื้อยายหน่อยเถอะเขาก็ซื้อตรงนี้
อ๋อ อย่างอื่นด้วยผสมกันไป
ค่ะ ผสมกันไป
แล้วคุณยายต้องไปรับขนมเนี่ยตั้งแต่กี่โมง
หกโมงเช้า
หกโมงเช้าแสดงว่าก็ต้องตื่นตั้งแต่
ตีห้า
ตีห้าเลย แล้วก็ไปรับของที่ไหนนะครับ
ศาลาน้ำร้อนเนี่ยตลาดหัวรถไฟ
ตลาดศาลาน้ำร้อนตลาดหัวรถไฟใช่ไหมครับ
อ่าเขาเรียกหัวรถไฟ
หัวรถไฟแล้วก็เริ่มขายตั้งแต่ตรงนั้นเลยไหมพอรับมา
ไม่ มาจัดของที่นี่มาที่นี่แล้วก็หิ้วไปขาย ไปขาย แถวราชดำเนิน แถวตลาดตอกหม้อคุณรู้จักไหมตรงมหาดไทยอ่ะถ้าขายไม่หมด ก็จะข้ามไปข้าวสารแล้วแต่หิ้วไปขายจนกว่าจะหมด
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมา ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซี พี รีเทลลิงจำกัด
เสมอ ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจ
แล้วคุณยายหลังจากรับของเสร็จแล้วเนี่ยจากตลาดที่ศาลาน้ำร้อนเนี่ยแล้วก็มาที่เนี่ยคุณยายมายังไงครับ
สามล้อเครื่อง
สามล้อจากตรงนั้นมาตรงนี้มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางเท่าไหร่ฮะ
นะ แปดสิบ
แล้วลงทุนต่อวันเนี่ยของซื้อทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่
ไอ้เนี่ยพวกขนมเนี่ยห้าร้อยและค่ารถอีกค่ารถจากบ้านมาศาลาห้าสิบนั่งมอเตอร์ไซค์เกาะท้ายก็มา
ครับ
ห้าสิบแล้วจากศาลา
หกร้อยแล้ว
เอ่อแล้วจากศาลาเราซื้อขนมเสร็จใส่ตะกร้า
ครับ
อีกแปดสิบ
ก็เกือบเจ็ดร้อยก็ตีว่าเจ็ดร้อยบาทอันนี้คือต้นทุนแล้วคุณยายก็เริ่มขายก็มาถึงนี่ประมาณกี่โมง
จ้ะ ประมาณเจ็ดโมง
เจ็ดโมงขายถึงกี่โมงครับ
มันแล้วแต่คนซื้อบางคนเขาสงสารซื้อมากก็หมดแล้วเราขายไม่ออกก็อยู่ถึงบ่ายโมงบ่ายสองโมง
ขายตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงคุณยายบอกว่าจะหมดก็ประมาณบ่ายโมงหรือถ้า
บ่ายโมงบ่ายสองโมง
ถ้าช้าสุดคือบ่ายสองถึงบ่ายสามแล้วต้องขายหมดทุกวันไหมแบบเนี้ย
นะ บางทีมันก็ไม่หมดเราก็ไปขอร้องเขาให้เขาช่วย
คือสุดท้ายต้องหมดแหละ
อ่าต้องหมด
ครับ
ไปอ้อนวอนเขาตามร้านตามอะไรเนี่ยเขาก็จะสงสารช่วยซื้อเพราะขนมยายขายอันละยี่สิบบาทเอง
ครับคุณยายครับปกติแล้วถ้าเกิดว่าของเหลือเงี้ยครับคุณยายเก็บได้ไหมครับ
ไม่อยากเก็บเพราะว่าขนมมันจะเหนียวมันไม่กรอบ
คุณยายก็เลยอยากที่จะแบบ ได้ของใหม่ๆมาขายทุกวันแบบนี้
อ่ามาขายถ้าเราเอาของเก่าไปขายมันก็ยิ่งจะไม่อร่อยแล้วมันจะเหนียว
ของที่คุณยายขายเนี่ยคุณยายก็ต้องเลือกของดีมีคุณภาพของสดใหม่
อ่าของใหม่ อ่าของสดใหม่ทุกวัน
ไม่ใช่ว่าจะขายไปงั้นเพื่อให้ได้เงินมาเพื่อเลี้ยงชีพ
จ้ะ
ครับ
แต่ว่าพยายามขายให้หมดเพราะยายขายไม่เยอะแค่ขายแค่วันละสี่สิบอัน
แล้วคุณยายขายของทุกวันเลยไหมครับแบบเนี้ย
ทุกวันไม่เคยมีวันหยุด
ไม่เคยมีวันหยุดทำแบบนี้ทุกวันเลย
เขาขายขนมทุกวันครับผมมาซื้อทุกวันสงสารครับผมชอบซื้อทองหยิบทองหยอดครับมันหวานดีครับอร่อยครับยี่สิบบาทครับแกก็ขายทุกวันนะวัยเดียวกันนี่เขานอนอยู่บ้านแล้วครับอย่างแกในสู้ชีวิตเดินขายอย่างเดียวครับแกแข็งแรงมากครับ
สงสารแกค่ะ เพราะแกแก่แล้ว แกเอาของใหม่มาขายทุกวันพี่เลยอุดหนุนเขาต้องขายให้หมดนะคะแกถึงจะกลับ แล้วก็บางทีก็ตากฟงตากฝนนั่งอยู่หน้าเซเว่นบ้าง บางทีก็ไปนั่งอยู่หัวสะพานโอ้โหสู้เลยละค่ะ แต่เรายังไม่สู้ขนาดเขาเลย สู้นะคะแกสู้มาก
หลังจากที่คุณยายขายทั้งหมดแล้วเนี่ยสี่สิบชิ้นเนี่ยอย่างที่คุณยายบอกนะครับที่รับมาเนี่ยจะได้กำไรประมาณเท่าไหร่ครับหลังจากหักต้นทุนแล้วต้นทุนประมาณเกือบเจ็ดร้อยกว่าบาทที่คุณยายบอกครับ
สองร้อยกว่าบาท
ประมาณสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองแล้วสองร้อยกว่าบาทเนี่ยคุณยายจะต้องเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง
หนึ่งซื้อข้าวกินเอง
ครับ
แล้วก็ตอนเย็นซื้อข้าว แล้วก็เก็บไว้ให้ค่าเช่าห้อง
ครับซื้อข้าวกินเองครับ
ยายกล่องลูกสาวกล่อง
คุณยายครับคุณยายมีลูกสี่คนใช่ไหมฮะ
อ่า
แล้วตอนนี้คุณยายอยู่กับลูกสาวแค่หนึ่งคนเหรอครับ
สองอ่าคนเดียว
แล้วอีกสามคนไปไหนครับ
ตายไปคนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็หายสาบสูญไป คนหนึ่งแล้วก็เหลือผู้ชายอีกคนนานๆมาทีก็มามองแล้วก็ไป
ครับ อ๋อก็เลยต้องอยู่กับ
ลูกสาว
ลูกสาว
คนที่ขาหักอ่ะคนพิการ
เขาเป็นเขาเป็นอะไรทำไมถึงขาหัก
ล้มไป ขอโทษตรงเนี้ยมันหัก
ครับ ครับ
ก็เลยพิการ
เป็นผู้พิการเลย
ก็เดินอย่างเงี้ย
ครับ
เดินอย่างเงี้ย
เขาได้ช่วยเหลือคุณยายหรือว่าทำงานอะไรบ้างไหมครับตอนนี้
วันโกนกับวันพระ
ครับ
เขาจะเอามาลัยอ่ะร้อยไปขายพวงละสิบบาทจะขายได้แต่วันโกนกับวันพระ
แล้วได้ทำงานอย่างอื่นไหมครับ
ไม่มีใครรับหรอกขาเขาพิการอย่างนั้น
ก็แสดงว่าตอนนี้ครับรายได้หลักเนี่ยก็มาจากคุณยายที่ขายขนมนั่นแหละครับใช่ไหมฮะ
ค่ะ จ้าใช่ค่ะ
แล้วส่วนรายได้ที่มาจากลูกสาวของคุณยายเขาได้มาช่วยเหลืออะไรคุณยายไหมฮะ
เขาจะออกค่าเช่าห้อง
ฉันล้มมาปีพศหกสิบห้าสะบ้าแตกแม่ก็เลยต้องมาดูแลในครอบครัวเพราะขาฉันงอไม่ได้เดินได้ก็ไม่ได้นานแค่ไหนมันจะปวดหัวเข่าก็ได้แม่คอยมาดูแลในครอบครัวฉันก็ไปรับจ้างเขาร้อยมาลัยบ้างขายเองบ้างทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ได้แม่เนี่ยประคับประคองในครอบครัวมาตลอดถึงอยู่กันมาได้ขนาดนี้
แรกๆแกก็ขายกล้วยปิ้งมันปิ้งข้าวเหนียวปิ้งค่ะตอนหลังเข็นรถเข็นไม่ไหวแล้วแกก็ใส่ตะกร้านะไม่ยังไม่ได้มีลากแบบนี้ใส่ตะกร้าสองข้างหิ้วตอนหลังก็ไม่มีแรงแล้วก็ได้รถเข็นมาแกก็ลากขายทุกวันมาทุกวันนะฝนตกฟ้าร้องก็มาสู้งานนะให้กำลังใจซึ่งกันและกันถามกันทุกวันแหละยายเป็นไงมั่งวันนี้ขายไม่ดีมั่งอะไรมั่งแกก็บอกบอกยายสู้ๆนะเราอย่าท้อเหนื่อยก็พักวันกว่าไปขายหมดนั่นแหละ
วันหนึ่งคุณยายรู้ไหมว่าคุณยายต้องเดินขายขนมวันละกี่โล
ไม่รู้สิไม่รู้ว่ากี่โลจากเนี่ยไปตลาดตอกหม้อไปมหาไทยไปข้าวสารแล้วก็อ้อมไปบางลำพูแล้วก็กลับมา
โอ้โห
นะ
ก็เดินหลายกิโลเนาะ ผมว่ามีเป็นสิบอ่ะ
ไม่รู้สิเพราะว่ายายจะเดินอย่างนี้ประจำวัน
ครับ คุณยายก็เลยผอมแบบนี้ เดินตลอดเลยกิน
เดินตลอด
แล้วก็ต้องทำงานทุกวันด้วย
ตลอดทุกวัน
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
คุณยายมีโรคประจำตัวไหมครับ
มีความดัน
แล้วคุณยายเคยแบบว่าเป็นลมหรือหมดแรงอะไรหน้ามืดไหมครับ
เวลาคิดมากๆเป็นความดันแล้วมันจะเวียนหัว
ครับ แล้วคุณยายเคยเป็นลมไหมครับ
เคย
แล้วทำยังไงอ่ะ มีคนมาช่วยไหม
ก็จะนั่งแล้วก็ดมยาดม แล้วก็กินยาความดัน
อย่างเงี้ยครับ เวลาคุณยายเป็นลมอ่ะ คุณยายไม่มีโทรศัพท์ติดต่อใครเลยอ่ะ แล้วลูกสาวคุณยายหรือว่าคน คนที่แบบเขาจะมาช่วยจะรู้ไหมครับว่าคุณยายเป็นอะไร
ยายก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงก็นั่งสักประเดี๋ยว หลับตากินน้ำเย็นเนี่ยเดี๋ยวมันก็หาย
แล้วมีคนมาช่วยไหม
เขาก็ไม่รู้ว่ายายนั่งหลับตาทำไมเขาก็นึกว่ายายนอนมั้ง
ครับ ก็ไม่ได้มาช่วยอะไร ไม่ได้มีคนมาสนใจ
ค่ะ
ทำงานขายของทุกวันแบบเนี้ย เพราะว่าเราก็อายุ เก้าสิบสาม นี่เยอะมาก นะครับ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราไม่ไหวจะทำยังไงคุณยายเคยคิดไหม
ไม่คิดค่ะ เพราะว่าคิดแล้วมันเป็นทุกข์ อะไรมันจะเกิดให้มันเกิด คิดแล้วมันแก้ไขไม่ได้มันไม่มีใครให้เราไม่มีใครช่วยเราเราคิดไปก็ยิ่งทำให้ใจเรา ไม่สบายสู้อย่าไปคิดมัน ก็ขายไปวันวันหนึ่ง หมดแล้วก็กลับไปไปสวดมนต์ทำวัดเย็นแค่นั้นอ่ะเพราะว่า ขอให้มันหมดเวรหมดกรรม ก็เวลาลำบากนี้ไม่ว่าแต่ถ้าเวลาตายขอให้มันตายง่ายๆ
คุณยายคิดว่าสิ่งที่คุณยายทำงานหนักแบบเนี้ยครับ ที่อยู่แบบเนี้ย คุณยายทำไมถึงคิดว่าเป็นเรื่องของเวรกรรมอะครับ
มองดูคนอื่นเขาอายุอย่างยายอ่ะแก่แล้วเขาก็อยู่บ้าน มีลูกหลานเลี้ยง แต่ทำไมยายไม่มีอ่ะมันก็เป็นเวรกรรมของเรา ลูกเต้ามันเลี้ยงเราไม่ได้ บางคนเขาไปทำวัดเนี่ยเขามีตังค์ทั้งนั้น เขาก็อยู่บ้านถึงเวลาเขาไปสวดมนต์แต่ยายต้องมาหิ้วของดิ้นรนอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เวรกรรมเหรอ มันเป็นเวรกรรมนะ ที่เราจะต้องมาดิ้นรนต่อสู้ ไม่มีใครเลี้ยงเรา เราก็ต้องหากินด้วยตัวเราเองจนกว่าผมจะหมดลมหายใจค่ะ
ผมเป็นกำลังใจให้กับคุณยายนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมมาช่วยคุณยายขายเนาะเดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันจะได้หมดเร็วๆเนาะวันนี้
ไม่ต้องเรายายเดินเอง
นะครับ เอาเดี๋ยวผมช่วยขายไงไปครับป่ะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบ
เป็นสิบปีแล้วสิบปีที่แกขายอยู่เนี่ยแข็งแรงแกก็อยู่อย่างนี้แหละแกลากขายของแกของเต็มตะกร้าแกสู้เข้าซอยแกเข้าในซอยเลยขายในซอยคนรู้จักคนเยอะบางทีก็เหมาหมดเหมาไปแจกอะไรอย่างเงี้ย
คุณยายถือว่าคุณยายเป็นนักสู้ ที่เรียกได้ว่าสู้ชีวิตจริงๆนะครับดีใจมากที่ได้รู้จักกับคุณยายนะครับ
ขอบคุณค่ะมันเป็นกุศลของยายด้วยที่ได้เจอคุณ
ครับ
มาเจอตัวจริงคุณเป็นคนใจดี
ขอบคุณครับผมและทีมงานเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับคุณยายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับและสำหรับนักสู้แบบนี้นะครับทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับมอบเงินสนับสนุนให้กับคุณยายนะครับจำนวน หนึ่งหมื่น บาทครับ คุณยายครับ
ค่ะ
เงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนี้คุณยายตั้งใจจะไปทำอะไรครับ
เก็บไว้เวลาไปหาหมอ เพราะว่าไปหาหมอเราต้องเสียค่ารถ ค่าเดินทาง เอาไว้ทำทุนเวลาฝนตก ยายขายไม่ได้ ยายจะได้เอาเงินอันเนี้ยมาทำทุน
อย่างที่คุณยายบอกนะครับเงินส่วนนี้อย่างน้อยๆเนี่ยคุณยายเก็บไว้ดูแลตัวเองนะครับถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยคุณยายจะต้องหยุดแล้วก็ต้องดูแลตัวเองเงินส่วนนี้จะได้เป็นเงินสำรองไว้สำหรับที่จะดูแลคุณยายด้วย
ค่ะสำรองเอาไว้จะได้ เอามาใช้
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะส่งกำลังใจให้กับคุณยายนะครับสามารถส่งกำลังใจเข้ามาได้ที่เลขบัญชีที่อยู่บนหน้าจอนี้นะครับอย่างน้อยๆครับเป็นกำลังใจให้กับคุณยายได้สู้ชีวิตต่อนะครับเพราะว่าคุณยายเนี่ยอายุเยอะมากแล้วนะครับวันนี้ที่เราเห็นกันเนี่ยคุณยายอาจจะดูแข็งแรงสามารถเดินไปขายของได้หลายๆกิโลนะครับแต่ผมเชื่อว่าร่างกายของคนเราอะครับพอถึงวัยเนี่ยเขาก็ต้องมีการเจ็บป่วย
ลมหน้ามืด
อาจจะต้องเอาไว้ดูแลตัวเองด้วยอย่างน้อยกำลังใจของทุกคนเนี่ยเก็บไว้เป็นทุนสำรองให้กับคุณยายไว้สำหรับดูแลตัวเองแล้วก็เป็นทุนในการที่จะต่ออาชีพของคุณยายด้วยนะครับส่งกำลังใจเข้ามากันเยอะๆนะครับหรือถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะส่งข้าวสารอาหารแห้งนะครับเป็นของกินของใช้มาให้กับคุณยายเพื่อให้คุณยายได้ใช้ชีวิตสะดวกขึ้นเนี่ยก็สามารถส่งเข้ามาได้นะครับบนที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับหรือสำหรับใครนะครับที่อยากจะอุดหนุนขนมของคุณยายนะครับชิ้นละเพียงยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับสามารถมาอุดหนุนได้นะครับที่บริเวณถนนราชดำเนินนะครับหรือว่าบริเวณด้านหน้าโรงแรมรอยัลนั่นเองนะครับคุณผู้ชมจะเหมาไปแจกหรือว่านำไปบริจาคหรือว่าเอาไว้ทานเองก็ได้นะครับคุณยายเขาก็จะได้เหนื่อยน้อยลงนะครับถ้าเกิดขายหมดไว คุณยายก็จะได้ไม่ต้องเดินหลาย ๆ กิโลเพื่อที่จะขายให้หมดในวันนั้นนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่ทำให้เราได้มาเจอนักสู้ทั่วประเทศแบบนี้ครับ ต้องขอขอบคุณครับผู้สนับสนุนนะครับ อย่าง ซี พี และ ซี พี Retailing ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวของคนทำมาหากินสู้ชีวิตที่คุณเห็นและอยากบอกต่อนะครับ สามารถเขียนส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาได้ที่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ ตู้ปนสิบห้าปนสปากเกร็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะครับ หรือว่าทาง Facebook Fanpage รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox อย่าลืมนะครับเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อกลับมาด้วยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับผมขอฝากข้อคิดไว้หนึ่งข้อครับ ถึงแม่ชราจะเหมือนแสงเทียนที่อ่อนล้า แต่ก็ยังเป็นแสงสว่างจ้าในชีวิตลูก ขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริต ขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคม ขอเพียงแค่เขียนมาครับสำหรับวันนี้นะครับผมเอภัทรบุตร และก็คุณยายอ๋อยต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะที่รายการช่วยเหลือยายขอให้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนค่ะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ